ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้มาแล้วเด้อผู้ใดถ้าเบิ่งว่าจากพยุงฟาร์มบ้านเขียวนะครับ พี่น้องคอกนี้ถูกสุด EP ที่89แล้วนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าโดยเฉพาะงัวทองงัวแม่ลูกแล้วก็ผู้ใดที่ถามหาพ่อพันธุ์นะครับเด้อมื้อนี้มีมาให้หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง อยากได้ตัวใดมื้อเลือกเอา พิกัดกายุที่บ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ เดี๋ยวจังไปไล่เลี้ยงกันเมืองที่ละตัวครับผู้ใดอยากได้หัวโล้นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันเอานะครับเนาะ ก่อนอื่นก็จะพาไปทักทายกับทั้งเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับผม
พี่น้อง FC Boonchoo Channel ครับ
ครับ
วันนี้มาพ่อพี่น้องคือเก่าครับ วันนี้ปอปันสันกะมาพ่อพี่พ่อน้องครับนำของดีมาฝากกับสาวแหล่มาหน้านะครับ
ครับผม
ว่างว่างมื้อนี้ว่างจะสิดึงโตมาเลยเลยค่ะนี่
วันนี้ว่างครับ
ครับ มื้อนี้มีงัวทองมาให้หลายตัวอยู่เนาะ
สิมีงัวทองค่ะ เด็ดๆเลยค่ะ แล้วก็สิมีแม่ลูก
ครับ
แม่ลูกแม่ท้องก็สิมีปู
ครับผม
แล้วก็ไปเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์ของเขา
เมาจักบาทครับ
เมาค่ะมื้อนี้ก็มีเมามาฝากคือเก่าค่ะมื้อนี้
จ้ะ
เซตละ550 บาทส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ทั่วประเทศค่ะ SML สั่งได้ค่ะ
ครับ
สอบถามได้ที่เบอร์ 0984089388 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ 0648492912 นะคะ
ครับผม
ขึ้นไว้ให้อยู่หน้า
โทรได้ทั้งสองเบอร์ได้พี่น้องครับ
แมนค่ะตัวไหนทั้งสองเบอร์
การรับประกันของเฮาทางฟาร์มเฮาก็รับประกันคือเก่าครับรับประกัน1 เดือนนะครับ
ครับ
รับประกันสากลนะครับ ดูคาง
สุด
ทุดนะครับหางดอกหางด่างนะครับพวกตำหนิต่างๆนะครับแต่ว่าทางฟาร์มเฮานะครับ เรื่องนมจริงนี่บ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยาก
ครับ
เบิ่งงัวตัวใดที่ว่ามีตำหนินมจริงบ่สิก็สามารถเบิ่งรายละเอียดได้นะครับการรับประกันแม่นครับการ
ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ครับผม
รับประกันกับรับประกันคือเก่าครับ
ตัวแรกเบอร์หนึ่งท่านไหนครับ
ตัวแรกสิพาไปเบิ้งของงามค่ะ
จะครับไปเบิ้งไอ้ของงามๆตัวใหญ่ๆอยู่ทางนอกพี่เด้อครับเด้อ
ตัวง่ายๆอยู่ทางนอกค่ะ
ผู้ใดมักงัวหัวโล้นตัวนี้
หัวหล่น
ตัวใหญ่แล้วก็ลำตัวค่อนข้างที่จะยาวเลยล่ะพี่น้องตัวนี้
หูหูเลยค่ะพี่กกหางนึกว่าเป็นหางแง่ค่ะ
เบิ่งว่า เนาะ ตัวนี้เป็นงัวท้องบ่ครับนี่
หัวทองค่ะ
อันนี้ประกันท้องเนาะ
ประกันท้องอยู่ที่
เพิ่นท้องก็พอได้ครับ
3 เดือนนะคะอันพอแค่กาเลียด68ค่ะ
ตัวนี้ท้อง KF68 นะครับ3 เดือนล่ะพี่น้องครับตัวใหญ่
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ลูกได้ครับนี่ลูกแรกบ่
ลูกโตที่2 ค่ะ
ลูกตัวที่2นะพี่น้องครับ
แมนค่ะ ลูก 2ค่ะ
นี่แหละ ส้นสูงนี่พี่น้องเบิ่งเอาสูงไงครับ
150ค่ะ
150
ประกันที่150เลยนะคะ
ประกันที่150ได้เด้อครับ
แมนค่ะ แต่ว่าเพื่อนไปซื้อถามไปถามซื้อเพื่อนว่าเป็นลูกอเมริกาเลยค่ะ
พูดได้ ตัวนี้
แมนค่ะ
ว่าเป็นลูกอเมริกา 779 ท้
ลูกสาวแมนจ้ะแต่บ่มีใบมาดอก แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
องกับ68ตัวใหญ่เอาเบอร์หนึงนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 55,000 บาทค่ะ
อันนี้55,000อันนี้ต่อรองได้ปะครับ
ต่อรองได้ค่ะส่งฟรีให้คือเก่า
อันนี้ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีให้พร้อมเด้อพี่น้องครับเอาเลือกเอา
แม่นนะคะ เบิ่งเลยค่ะบ่กินแตะน้ำบักเล็บแมวคือเพิ่นว่าล่ะ
โอ้ เห็นนั่นเห็นหญ้านี่ลูกใส่เลยพี่น้องครับเอาเลือกเอานะครับกกหางบักใหญ่เลยล่ะนี่นะครับปล่อยเพิ่นไปเลยครับบัดนี้ สิกินหมดดิพี่น้องครับเอา เห็นไอ้พูดกินทุกอย่างนะครับ
<laughs> กินสุย่างที่ขวางหน้า
กินทุกอย่างนะครับ นี่ตัวบักใหญ่ได้พี่น้องครับมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ต่อรองเอา
ค่ะ
อยากได้ตัวใดก็ได้พี่น้องเอาเลือกเอา นะครับ
ค่ะกินหญ้าดีๆจังสิค่ะเอาไปคุ้นให้มันอ้วนขึ้นจักหน่อยค่ะ
ครับเอาตำนี้ผม
5-6 เดือนก็เป็นโตใหม่ละค่ะ
ครับอันนี้คือว่าประกันท้องนะพี่น้องครับ
ท้องประกันท้อง
ประกันท้องนะครับเนาะนี่ตัวแรก อยากได้ก็มาตัวใหญ่ตัวยาวพร้อมนะครับเด้อตัวจริงๆ ออกไปทางคุณออกไป ไปเดินไปทางคุณเร็ว อ่ะนี่นะครับ อ่ะตัวแรกนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์ที่สองครับอันนี้
เบอร์ที่สองมาทางพี่ค่ะ
เบอร์ที่สองนะครับ
ดูข้างในนี่
อ่ะ เบอร์ที่สองก็สิเลยเริ่มมู่ข้างในเลยพี่น้องเด้อ
นี่ค่ะ
กันอาจจะเป็นงัวท้องเนาะอยู่นี่
ใส่เดียวกันเลยค่ะ145บวกเลยค่ะ
145ได้เด้อครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเบอร์สอง
เบอร์สองของเขานะคะ
มาเบิ่งว่าแต่ละตัว ท้องพอใดอ่ะเบอร์สองนะครับพี่น้อง
ค่ะเบิ้งค่ะ
145ได้ครับส้นสูงพี่น้องครับตัวนี้ ท้องจักเดือนท้องพอใดครับ
ท้อง5 เดือนค่ะ
ตัวนี้ท้อง5 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง
ค่ะ4-5 เดือนกับ VL Lojo ค่ะ
ท้อง VL โลโจลูกตัวใดครับนี่ที่ใด
เนี่ยค่ะ ลูกตัวที่สองล่ะค่ะ
ตัวที่สองใส่ประมาณ145ได้นะครับ
145
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้35,000 บาทค่ะ
ตัวนี้35,000อันนี้ราคาบอกมองเอาหรือว่าต่อได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกค่ะ
อันนี้คือราคาเปิดให้ต่อได้พี่น้องครับ
ค่ะ
เป็นว่าบดย่างลึกเลยล่ะครับผม นมบติงดอก
นมบติงนะคะ
ต่อได้อีกนะครับเนาะเบิ้งใกล้ๆตัวใหญ่ตัวอ้างดีพร้อมนะครับเด้อเอาเบิ้งเอา นี่แหละ35ต่อเอาพี่น้องครับ
ค่ะ
ใส่ใหญ่ๆ
การรับประกันการท้องของฟาร์มเฮานะครับเฮาที่ตรวจอุลตราซาวด์ให้พี่น้องแล้วนะครับจังกล้ารับประกันพี่น้องนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
กะ
เพราะว่าทางเฮาที่ตรวจท้องให้ทุกตัวนะครับถ้าเป็นงัวท้องการรับประกันนะครับ
ครับ ครับอันนี้คือมีคลิปว่าตัวท้องไห้นะครับ
แม่นครับมีคลิปตรวจท้องให้
ตัวได้เครื่องอัลตราซาวด์แค่นั้นนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นั่นค่ะ
ครับผมนี่คือการรับประกันการท้องครับ
นี่นะครับ บท การรับประกันนะครับพี่น้องครับ ท้องชัวร์ๆผู้ใดหาว่าท้องใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งมุมนี่ตัวจริงนี่ตัวใหญ่ตัวหนาเด้อครับเด้อ35ต่อเอาอีกครับผม
เอาอีกได้ค่ะ
ส่งฟรีให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ
ส่งฟรี
นี่ นี่
ไปหางัวเลี้ยงงัวท้องครับ
เบอร์ที่สอง หางัวเลี้ยงงัวท้องใส่ใหญ่ๆมาเอาพี่น้องครับ
นี่ฝนกำลังลงหยากำลังหลายค่ะช่วงนี้ <laughs> เบอร์ที่สามค่ะ
เมื่อขั้นหลัง ครับ เบอร์ที่สามนะครับวันนี้ ตัวนี้แดงเข้มนะครับเด้อตัวใหญ่ๆแดงเข้มท้องพ่อได้ครับเบอร์นี้
ตัวนี้ท้อง5 เดือนกับพริกแดงค่ะ
ท้อง5 เดือนกับพริกแดงนะครับพี่น้องตัวนี้
ค่ะ
5 เดือนกับพริกแดงนะครับเนาะเป็นบรามันนะครับ
เป็นบรามันแดง
นี่ 5 เดือนแล้ว ส้นสูงกับซอย45ได้เนาะตัวนี้เนาะ
145ประกันค่ะ
ตัวนี้ลูกไหนครับ
ตัวนี้คัน สิว่าลูกแรกกับว่าแม่นค่ะลูกตัวที่สองแต่ว่าน้องกับไม่แม่งามๆอยู่แล้วค่ะ
น่าจะลูก นมปันงัวสาวตัวเบื้องเขาน่าจะเป็นลูกแรกเลยครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับโอ้ยเดือนเป็นลูกสองนะครับพี่น้อง ผมเราบอกกับกันนะครับพี่น้องเอ้าตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
35,000 บาทค่ะ
35,000คือกันนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ถือว่าสดๆอยู่ดอกตัวนี้ก็ได้35,000ตัวใหญ่ดีอยู่ เป็นเครื่องบูทแดงดีเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้แดงดีเลยนะครับเนาะให้เพิ่นอวยตัวเวียงออกมาให้จังน้อยก็ได้พี่น้องเด้อ เนี่ย ให้เพิ่นเวียงข้างให้เบิ่งก่อนนะครับข้างซ้ายของงัว ข้างซ้ายยังไม่เห็นนะครับพี่น้อง นะนี่นะครับ ผู้ใดอยากได้ตัวใดมาเบิ่งเอานะครับ นี่35ใส่ใกล้เคียงกันนะครับเด้อโอเคแล้วเดี๋ยวพาเบิ่งข้างทางนี้นะครับเนาะนี่แหละแดงจึงครึ่งเลยนะครับตัวนี้ก็ได้ นี่แหละ35,000ตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องครับ เอาอันนี้คือว่าเบอร์ 3นะครับเนาะ
ที่3ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวสิพาเบิ้งเบอร์ที่4
เบอร์ที่4ค่ะท้องคือกันค่ะ
ตัวนี้ข้างอ่างไงครับเด้อครับเด้อเบอร์ที่4นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่างไงท้องพ่อไหนครับ
ท้องหาเดือนกับแจ็คพอตค่ะ
ท้องหาเดือนกับแจ็คพอต100 ล้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้มีใบมีหลอดให้เนาะ
มีใบมีหลอดค่ะ
มีใบมีหลอดส้นสูงกับใส่ใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ เปิดที่ 35,000 บาทค่ะ
ตัวนี้35,000คือกันนะพี่น้องครับ35,000เอาแต่ละตัวนี่ย่างใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
นี่
แต่ว่ามีโปรค่ะ
โปรยกชุดนี่บ่
โปรยกชุด3ตัวใส่145บวกค่ะ
อ่ะ3ตัวนี้ยกชุดนี่ว่าทองสุโตเด้อพี่น้อง
ทองตัวโตประกันให้ทุกตัวค่ะ
3ได้6
3ได้6
ครับผม
เปิดที่
เท่าไหร่
99,000 บาทค่ะ
ตัวนี้นะก็ถึงตัวละ30,000นิดๆเด้อพี่น้อง
39,000 บาท เอ้ย30,000กว่าบาท99,000 บาทนะคะหนูส่งฟรีให้อีกทั่วภาคอีสานไปเลยค่ะ
เดี๋ยวได้สามตัวนี่
แม่นค่ะ
99,000อีหลีเนาะ
99,000
บ่ผิดนะ
บ่ผิดค่ะ
ส่งฟรีไปอีสานพร้อม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลย
ครับผม
ภาคอีสานกับ300 กิโล
ผมไปกันเกี่ยวไปเป็นพวงตะไม้ยันไม่หลุดพี่น้อง
<laughs> ไม่สิหลุด
ไม่หลุด
ว่าเลยใจในช่วงนี้ใจ
นะครับอ่ะอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับโอ้ถามผู้ใดยกนี่คือบ่ถึงแสนนะพี่น้อง
เพราะว่ามันเป็นงัวใส่ไงไหมค่ะเป็นงัวใส่แม่บอกอยู่แล้ว
เมียนเฟบใหญ่หมอก็สำหรับเป็นแม่บอกนะครับแต่ละตัวนี่บ่มีตำหนิอย่างเลยนะครับผู้ใดมักแบบใหญ่ๆก็3ตัวนี้ยังยกชุดไปได้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นเบอร์ที่5
ที่5ค่ะ
เป็นแม่ลูกบ่
ต่อไปจะเป็นพวกจัดโบแบบว่าว้าวเลยนะคะ
เอาแบบว่าเป็นโปรแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ
โปรแม่ลูกนะคะ
แม่ลูกอ่ะอันนี้ตัวใหญ่แล้วล่ะครับผม
นี่ตัวนี้
อันนี้แม่ลูกคู่นี่เนาะเบอร์
5ค่ะเบอร์5ค่ะ
อันนี้ลูกตัวใหญ่แล้วลูกพ่อไหนบุครับนี่
ตัวนี้ลูกกันกับบ่ฮู้จักว่าพ่อเพิ่นเป็น
บ่ฮู้จักพอสูงเกือบ140และ35ได้แท้ๆล่ะ
ค่ะ
แม่ท้องไหมครับนี่
แม่ท้องละค่ะ
ตัวนี้แม่ก็ท้องนะครับพี่น้อง
ค่ะท้องได้4 เดือนละจ้ะ
ท้องได้4 เดือนแม่ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ตัวนี้
140บวก
ใส่140บวกด้วยครับพี่น้องซื้อ2ได้3ลูกกับตัวบอกใหญ่
ได้3ค่ะ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
เปิดแบบ บ่งดดราม่าเนาะค่ะ
ครับ
39,000ออกค่ารถเองค่ะ
นี่39,000ออกคารถเอานี่อันนี้คือลูกตัวบักใหญ่เด้อครับตัวจริงๆนี่พี่น้องครับสูง 135 บวกเกือบ140บัดนี้
แม่นค่ะแม่ลูกแม่ท้องค่ะ 39,000 บาท
นี่39,000เบิ้งนี่เบิ้งเทียบ
ประกันท้องประกันตำหนิให้เลยค่ะ
ประกันท้องประกันตอนนี้คือแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ค่ะ ท้องแล้วเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวผมจะไล่ลูกออกจากแม่ให้เบิ้งนะครับเนาะแม่ยังอ้างได้แหละครับผมอันนี้เบอร์5นี่ ตั้งแม่กับย่างบักใหญ่เลยพี่น้องครับเอ้า
นั้นนาค่ะ
นี่หนาๆตันๆนี่แหละครับผม นี่เด้อ นี่เครื่องบดเด้อพี่น้องครับเป็นงัวเครื่องบดนะครับเนาะ นี่เบิ้งแผ่นหลังนะครับ เดี๋ยวจะไล่เบิ้งข้างซ้ายให้นี่ เอา นี่แหละ แม่นี่ก็ทอง39,000ออกรถเอากับตัวลูกเมื่อกี้นะครับ
39,000ออกค่ารถเองค่ะ
อันนี้คือเบอร์5เด้อพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะนี่คือเบอร์5นะครับ เลือกเอาเลย
งดดราม่าเด้อค่ะบ่ได้ว่าอันนี้คือเป็นจังซี่สิรับประกันตามนี้ให้พร้อมค่ะบ่แม่นว่าถูกแล้วบ่ประกันเด้อค่ะถูกกับประกันตามนี้ให้คือเก่าค่ะ
ครับพุ่นเด้อลูกยืนอยู่พุ่นครับพี่น้องครับส่วนพุ่น
<laughs> ตัวบักใหญ่ค่ะ
ครับ แต่จะพาเบิ้งเบอร์6คูต่อไปคูนี่แดงใหม่
เบอร์ 6 คู่ต่อไปค่ะ
ย่างหนาอันนี้ลูกพ่อไดบุครับบักหนาเด้
ลูกพริกแดงค่ะ
พริกแดงจักเดือนแล้วครับตัวนี้
6 เดือนค่ะหา6 เดือนแล้ว
6 เดือนแม่ท้องไปครับนี่
แม่บ่ทันได้ท้องค่ะผสมให้แล้วสิเข้ารอบที่2แล้วค่ะ
อ่ะแม่นี่ใส่140กว่านะครับ
ใช่ค่ะ
แดงย่างใหม่เลยพี่น้องคูนี่
ลูกงามค่ะค่ะ
ทอดได้ครับนี่
เปิดไหมล่ะค่ะ
แมนครับ คูนี่น้องแหลกคิดหลายแล้ว
คิดหลาย
อ่ะ
35,000 บาทค่ะ
อันนี้35,000แม่ลูกเทพนี่นะครับพี่น้อง
ออกค่ารถเองเด้อค่ะ
ออกคารถเอาอันนี้คือซื้อ2รุ่น3นะครับ
ค่ะ
ลูกหัวโล้นให้แล้ว
เป็นโปรแบบว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ ออกค่ารถเองค่ะ
นะครับ เปิดย่างว้าวให้เลยเบอร์6นะครับเนาะลูกหนึ่งเอาหางใหญ่ๆ นะครับ นี่ มักแบบนี้ก็มาเอาเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางหน้า อ่ะ นี่นะครับ ผู้ใดหาแม่ลูกเทพอยู่มาเอาอยู่พี่น้องครับนี่ ย่างสวยเลยนะครับ อ่ะคูนี่35ออกคารถเอาแม่ใส่พ่อได้ก่อน
ตัวนี้ แม่ผสมแจ็คพอตค่ะ
แม่ใส่แจ็คพอตให้นะครับเด้อ
ใช่ค่ะ
เบื้องข้างซ้ายของ น้องเขานะครับเนาะแม่ใส่แจ็คพอต ข้างซ้ายก็บ่มีปาดบ่มีดังนะครับพี่น้อง
บ่มี ด่างเลยค่ะ
แดงใหม่เลยนะครับเนาะ แดงย่างใหม่นะครับ
สดๆหนังหนาๆให้ลูกงาม
หนังหนาๆให้นี่แหละครับเอา ตัวใหญ่ๆมาเอาเลยแม่ใส่140กว่านะครับเด้อ
นวล145มีเห็นนะคะ
ครับ ต่อไปเบอร์ที่7นะครับเนาะ
เบอร์ที่7 ค่ะ
อันนี้หุ่นผมย่างหนาเลยแหละครับย่างลึกเลยแหละตัวนี้
<laughs> ลึกๆค่ะ
เดี๋ยวลูกอยู่ทางผิดนะครับเนาะ เดี๋ยวไถ่เป็นไรมานะครับ เป็นลูกตัวแม่คือกันนี่
ลูกตัวแม่ค่ะ
ย่างหนาย่างตันแหละครับลูกจักเดือนละครับตัวนี้
นี่ลูกได้4-5 เดือนคือกันค่ะ
อันนี้ลูก4-5 เดือนย่างไอ้หนาเลยเด้อครับพี่น้องเพิ่งหนังข้อเอานะครับ
ย่างดาค่ะ แม่ค่ะ
นี่ แม่ท้องไปหรือทับไปครับ
ตัวแม่ผสมละค่ะ
อันนี้แม่ทับให้แล้วเด้อครับเด้อ 2รุ่น 3
แม่นค่ะ 2 รุ่น 3ค่ะ
แม่ทับพ่อไหนครับ
แม่ผสมฮุตตันค่ะ
แม่ใส่กับหูตันเด้อพี่น้อง
ใช่ค่ะ ลูกผสม เอ้ย ลูก ทศพลค่ะ
ลูกของทศพลนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ส้นสูงแม่เยอะเท่าไหร่ครับ
135 บวกค่ะ
135บวก
ว่าแม่นงัว
คู่
แค่งัวไทยอันน้อยเด้ค่ะ มันเป็นบราห์มันนะ
เออนี่ คู่นี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 35,000 บาทค่ะ
นี่ 35,000พี่น้องครับ เอาเลือกเอา
ออก
อยากได้แบบนี้ก็มาเอาครับพี่น้อง
ออกค่ารถเองเหรอเด้อค่ะ
นี่ ได้ถ่ายเบื้องแผ่นหลังนะครับ เออนี่เบื้องข้างทั้งนี่อ่ะคู่นี่35,000ลูกหนาๆตันๆลึกๆใหญ่ๆนี่แหละครับผม35เด้อมาคู่ใดพี่น้องครับเลือกเอานะครับมักแดงๆใหม่ๆกับคู่นี้นะครับนี่ตัวจริงบอกใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะแล้วก็ในส่วนของคู่นี่ได้ในความหนานะครับ พี่น้อง อยากได้ก็มาเอาดูแผ่นหลังอ่ะซื้อ2รุ่น3คือกันนะครับเนาะ2รุ่น3เช่นกันนะครับนี่เด้อนี่
บัดนี้ค่ะบัดนี้สิพาไปเบิ่งของ
พ่อพันสันครับเอามาฝากพี่น้องครับ
ของปอปาสันก็จะมี
เป็นงัวพ่อพันธุ์ครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับ
ผู้ใดมักพ่อพันธุ์ตัวใดเดี๋ยวสิพามือเลือกเอามีหลายตัวอยู่พี่น้อง
นะครับ แม่นครับ
จะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
จะเริ่มจากตัวแดงก้อนนี้ครับ
ตัวแดงเข้มนี่เนาะ
แม่นครับแดงเข้มนี่เป็นลูกไส้ของ KF68 นะครับ
ลูก KF68 ตัวนี้ย่างหนาเด้อพี่น้อง
ย่างหนาครับ
ย่างหนาเอาส้นสูงเขาเท่าใดนี่
ส่วนสูงก็จะอยู่
140
140นะครับ
ที่10บวกๆแล้วล่ะพี่น้อง
ก็ขวบปีพอดีครับพี่น้อง
งบประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้องเด้องบประมาณปีหนึ่ง
แม่น ขวบปีพอดีครับ
นะครับเนาะ
แข้งขาใหญ่ๆหนาๆครับ อนาคตพ่อพันธุ์ใดผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงนะครับ ผู้ใดที่มีงัวเป็นฝูงนะครับ เพื่ออนาคตพ่อพันธุ์นะครับ
นี่ผู้ใดหา
นะครับ
อนาคตพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆอยู่นะครับพี่น้องใส่140ประมาณปีหนึ่งตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ 35,000 บาทครับ
35,000เด้อพี่น้องครับผู้ใดมักหนาๆนี่
แม่นครับ
หาพ่อพันธุ์หูเฉียงเฉียงอยู่มีคนคอมเมนต์เข้ามาหลายเด้อพี่น้องเด้อมาเอาในคลิปนี้นะครับเนาะ
ครับ
นี่ตัวใหญ่
มือเรื่องยาวครับ
นะครับนี่ผู้ใดมักแบบนี้ไข่สองนะครับเด้อพี่น้องครับนี่ไข่ยางดำ
แม่นครับ ผู้ใดอยากได้
กาม
พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ
ครับ โทรพูดคุยสอบถามได้เด้อครับพี่น้องเด้อโทรได้ทั้งสองเบอร์นั่นแหละครับ
แม่นครับ
เล็บบ่มีปัญหาหรอกครับผม
ครับ
นี่
ออกตั้งตรงดีครับ
นี่เดี๋ยวเบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ
ครับ
เออ
หนาตันๆครับหนังย่นๆครับ
เออโอเค
แดงเข้ม
ฮะเบิ้งมุมนอกก่อนนี่เออนี่เบิ้งทาเพิ่นยืนพี่น้องเออเนี่ยมุมนี้35,000ต่อเอาครับผม
นะครับ ต่อรองได้อยู่ครับ
อันนี้เบอร์8เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ้งเบอร์9นะครับบัดนี้
เบอร์9นี่ก็เป็นอนาคตพ่อพันธุ์คือกันนะครับนี่
ครับนี่เบอร์8เดี๋ยวย่อย
นะครับ
ต่อไปเบอร์ที่9นะครับเนาะ
นะครับ
เบอร์9
เบอร์9นะครับเป็นลูกไส้ของ KF31 นะครับ
อันนี้เป็นลูกของ KF31 นะครับเด้อ
อายุ11เดือนครับ
11 เดือนตัวนี้ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
สูงก็สิอยู่ประมาณ130นี่แหละนะครับ
ตัวนี้ประมาณ130นะครับพี่น้อง
30บวก
133 35 35น่าจะได้นะครับ ประมาณนี้
แข้งขาใหญ่ครับ
สีจริงๆนี่สีดีเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาใหญ่ๆขาเหยียดดีไข่สองหูสั่นหนอกต่างๆ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 35,000 คือกันครับ
35,000คือกันนะครับเด้อสำคัญกับเบอร์8เมื่อกี้เนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งหน้าตรงนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ ดูหน้าตรงนะครับ
นะครับ หนังหนาๆคือกันแหละครับแข้งขาใหญ่ๆครับ
หนังหน้านะ เบิ้งแข้งขาเบิ้งช่วงไหล่ด้วยพี่น้องครับ นี่
ลึงก็หลายครับน้ำลางหลาย
นี่เบิ้งแผ่นหลัง นี่
ไข่สองครับ
ลึงยาวๆลึงย่อยๆนี่ครับผมใครเห็นตัวนี้บ่ชัดเด้อครับเด้อ มักตัวใดนะครับเลือกเอา เดี๋ยวจะพาเบิ้งกามถ่ายทางนี้นะครับ นี่เบิ้งคนหางใหญ่สุดตัวครับ
ครับ แต่ว่าชุดนี้มีโปรนะครับ
มีโปร
มีโปรให้พี่น้องผู้อยากได้ยกคู่ครับ
สองตัวเนี่ย
แม่นครับอยากได้สองตัวคู่กันเลยครับมีโปรให้นะครับถ้ายกชุดนะครับ ส่งฟรี100 กิโลไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ 65,000 บาทครับถ้ายกชุดครับ
ถ้ายกคู่นี่นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
65,000ส่งฟรีอีก100 โลเด้อพี่น้อง
ยกคู่นี้นะครับส่งฟรี 100 โลนะครับพี่น้อง
ส่งฟรีอีก100โล
นะครับ
เบิ้งสีเบิ้งจะชัดบัดนี้ตัวใหญ่เด้อครับเด้อตัวจริงๆนี่พี่น้อง
ตัวจริงตัวใหญ่ครับ
ตัวจริงนี่ตัวใหญ่ตัวนั้นใส่ 140บ่
หนังกันหนาๆออกตั้ง นะครับ
แต่ละตัวมาเบิ่งเอาทีหนึ่งผู้ใดมักแบบใดก็เลือกเอาเด้อครับเด้อ เก้าเบอร์เก้าแล้วต่อไปเบอร์10บัดนี้พี่น้อง
ครับตัวเปเป็นชุดแม่สาวนะครับ
ชุดแม่สาวเด้อครับเด้อ
สาวน้อยนะครับ สาวน้อยสาวใหญ่นะครับ
นี่บ่
ชุดแม่สาวอยู่ในคอกนะครับในคอกนะครับ
โอ้ในคอกกันบ่ ในคอกอันนี้มีชุดงัวสาวจักตัวนี่
นะครับ มีสองนะครับ
สองตัว
ชุดตั้งฟาร์มมีสองตัวครับ
ตัวใหญ่นี่เป็นตัวนี้130กว่าเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
ตัวนี้135ตัวนี้วัน
ตัวนั้นมีใบนะครับเป็นลูกสาวสติงเล่นะครับตัวข้างในนะครับ
ตัวข้างในลูกสติงเล่มีใบเด้อครับเด้อ
แม่นครับ มีใบนะครับ
สองตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเบอร์10 เด้อ
อีกชุดหนึ่งเป็นแม่สาวน้อยผู้ใดอยากได้แม่สาวน้อยไปเลี้ยงครับทุนมาหลายครับเอาไปเลี้ยงได้นะครับ
ตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับนี่
ตัวนี้บ่มี
บ่มี
พอนะครับบ่มีเสือสายมานะครับ
ครับแต่ว่าตัวนี้สูง130คู่กว่า35 ได้นะครับพี่น้องคู่นี้เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ คู่นี้นะครับถ้าแยกเป็นตัวนะครับตัวลูกสาวสติงเล่นะครับเปิดไปที่ 15,000 บาทนะครับ
ตัวนั้น 15,000 เด้อพี่น้องครับตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
แม่นครับ ครับ ตัวใหญ่นี่เปิดไว้ 17,000 บาทนะครับ
ตัวนี้ 17,000นะครับตัวนั้น 15,000 พี่น้อง
แต่ถ้าเป็นโปรยกคู่นะครับถ้าพี่น้องอยากได้ยกคู่นะครับ
โปรยก
เขาก็จัดให้ครับอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ
คู่นี้ไหม
แม่นครับ
เดี๋ยวได้พี่น้อง 29,000 คู่นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งมันนี่
ครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งฟังทางนั้นนะครับฟังบ่ผิดครับพี่น้องฟังบ่ผิดครับ
มันก็เด็ เนาะ ผมก็ตกใจราคาคือกันล่ะเดี๋ยวเด้อ
<laughs> ฟังบ่ผิดครับจัดโปรพิเศษเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงครับ พี่น้องผู้หางัวไปเลี้ยงนะครับกะ
นี่นะครับ
นี่ครับ
คู่นี้ขันยกคู่นี่
จัดโปรพิเศษ
29,000เด้อพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวผมจะตีแหงงานเนาะเอาตัวใหญ่นี่ 20,000 ตัวนี้ 9,000ซะกันยังถือครับ
ครับเอาเดี๋ยวเต้พี่น้องสิตีครับ
<laughs> แล้วแต่จะตีท่าไหนนะครับ
<laughs> แต่ว่าจัดให้พิเศษเลยครับ
สองตัวนี่ มันตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ตัวจริงตัวใหญ่ครับ
ตัวจริงตัวใหญ่เอาถ้ามักยกมักแยกเอาแบบใดเลือกเอานะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ถ้ายกก็สิได้ถูกซั่นได้ตัวใหญ่พร้อม
แม่นครับ
เอาจนผมไม่เสียละคู่นี่29,000เนาะ
จัดเพื่อพี่น้องเกษตรกรครับเพื่อไปเลี้ยงครับ
เห็นบ่พี่น้องครับมันก็สิบูบับบูบับจักหน่อยนะครับเอา ออกมากันอึ๊บ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งชุดข้างนอกอีกครับบัดนี้
ต่อไปจะเป็น ผู้น้อย
มันคือตัวใหญ่แท้
จัด ของเสก
นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับพี่น้อง คู่นี้ติ
คู่นี้ล่ะค่ะ
คู่ใหญ่ตัวนี้
แม่นค่ะ
อันนี้ใส่140บวก
145บวก
140บวกไปหลายเส้นแล้วเด้อพี่น้องครับตัวนี้นะครับเด้อ ตัวนี้ตัวใหญ่ๆนี่กับตัวหัวโล้นนี่นะครับเนาะ นี่เป็นงัวสาวนะครับ
สาวพร้อมผสมนะคะ
พร้อมผสมนะครับเด้อก็46 67เดือนนี่แหละมั้งพี่น้องโดยประมาณนะครับเนาะ ใส่145ได้นะครับ
ค่ะ
คู่นี้จัดเป็นตัวหรือว่าเอาแบบเป็นชุดเลย
จัดคู่เลยค่ะ
เอาตัวไอ้คู่นี้เท่าไหร่ครับ
จัดให้เลยค่ะคู่นี้นะคะ
ครับผม
45,000 บาทค่ะ
45,000นะครับได้งัว2ตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ได้2ตัวออกค่ารถเองค่ะ
ออกค่ารถเอาเด้อครับพี่น้องคือได้ตัวนี้กับตัวพุ่นนะครับเด้อกับตัวข้างหลังนะคู่นี้คือ45,000เอา ผู้ใดมักงัวสาวได้ตัวใหญ่ๆนะครับเนาะราคาเบาๆ ก็ถึงตัว20,000นิดๆครับแต่รับรองว่าคุ้มพี่น้องมันได้ตัวใหญ่ครับนะครับ ตัวนี้นี่ผู้ใดมาอยากได้เป็นแมทบ็อกนี่คือว่า ตัวนี่ค่อนข้างที่จะหนาดีเลยนะครับพี่น้องครับนี่ เหมาะสำหรับเป็นแม่บอกเลยล่ะฟอบบดดีพร้อมนะครับ นี่เอาหางใหญ่ๆตำหนิบ่มีนะครับเด้อผู้ใดสงสัยก็ถามมาอีกนะครับนี่คู่นี้ล่ะ 45,000เอาตัวจริงบอกย่างง่ายล่ะครับผม นี่ตัวจริงย่างง่ายนี่นะครับ คู่นี้นะครับ นี่45,000
นี่ 45,000ได้2ตัว
ได้2ตัวได้ครับพี่น้อง
ได้ตัวเดียวเด้
มันเป็นตัวเดียวดิ45,000ก็ได้คู่นี่เนาะได้หัวโล้นพร้อมใหญ่
ๆจัดโปรแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะ
จัดโปรฉ่ำๆเอาชุดต่อไปเอาโปรอีกชุดใหญ่ๆนี่เพียง
เบิด
มูนี่ได้ขายแล้วติ
มูนี่เป็นแม่ลูกเด้ค่ะ
โอ้แม่ลูกบ่
แม่ค่ะ
โอ้มูนี่เป็นแม่ลูกว่าท่านพี่น้อง
แม่นค่ะ
แม่ลูก อ่ะนี่ โอ้มูนี่เป็นแม่ลูก
โอ้บักดำน้อยยังอยู่
นี่ดียังเดี๋ยวตัวนึงนี่ดี โอ้นี่สีบักดีเลยพี่น้อง
อันนี้ของพี่บ้าจะไปหาเดมาตั้งใส่เลยพี่ค่ะ
อันนี้
พี่บ้าปานสัน
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นผู้น้อยครับ
ผู้น้อยแต่ตัวใหญ่ดีดอกพี่น้อง
ตาลสุก งามเลยครับพี่น้อง
ลูกพ่อไหนบุครับสีคือคักแท้
บ่มีพอหรอกครับแต่ว่าให้สีดีนะครับ
ให้สีดีบักงามลูกงวดจะเดือนครับนี่
ว่า7-8 เดือนค่ะ
ประมาณ7-8 เดือนส้นสูงกัน120โดยประมาณนะครับเด้อ
ค่ะเมืองยืนดีค่ะเล็บซักจึกดีค่ะ
เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะ
เฮ็ดเขาเรียบร้อย
อันลึก
เชื่องครับ
แต่ว่าสีนี่ย่างดีเลยพี่น้องครับนี่ปานข้างซ้ายกับบ่มีหรอกครับผม
ผู้ใดมางัว
อ่ะเดี๋ยวสีผ้าเบิ่ง
ตาลสุกครับ
สีมะตาลสุกนะครับ
เปิดค่ะ
อ่ะตัวนี้จัดไปครับเปิดไว้ที
15,000 บาทค่ะ
ตัวนี้15,000นะครับพี่น้องผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะ 15,000 ส่งฟรีให้พร้อม100
ส่งฟรีให้พร้อม100 กิโลค่ะ
โลเด้อครับเด้อ
ค่ะ
15,000ผู้ใดมักเดืองสีนะครับพี่น้องตัวนี้บ่มีผิดหวังแน่นอนครับ สีแบบแดงแดงจนสีดำแดงจนบ่มีปาดบ่มีด่าง
สีดีมากเลยค่ะ
พี่น้องเห็นเปลือกมังคุดบ่นั่นล่ะดำก็เปลือกมังคุดอีก นี่ นี่ อยากได้มาเอาครับผม อ่ะพอพันธุ์มีให้อยู่3ตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
แม่ลูกกระเด็ดนะครับอยากได้แบบใดมาเลือกเอาเลยนะครับ อ่ะมีแค่นี้มั้งครับมื้อนี้
มีซ้ำนี่ค่ะมา
อ่ะมื้อนี้ก็มีให้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
เลือกพ่อพันธุ์มาให้พี่น้อง
สำหรับ ครับผม
เพราะว่า FC ถามเขามาหลายว่าพ่อพันธุ์นี่มีบอนะคะหนู
ครับ
คลิปนี้หนูจัดให้ จัดเต็มให้เรียบร้อย
ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ